เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้รู้สึกว่าสาขานี้ยิ่งใหญ่มากนะครับ
อา
ปกติผมไปแต่สาขาพระราม3 ครับผม
พูดถึงย้อนกลับไปก่อนที่เราจะตัดสินใจมาที่นี่เราหาข้อมูลเยอะไหมคะ
ไม่ได้หาข้อมูลเลย ผมไปถ่ายละครกับสายป่าน สายป่านเป็นคนแนะนำมา ซึ่งเราก็คิดว่าเราไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่พอได้ตรวจจริงๆเจอเป็นทาลัสซีเมียแฝง
อ๋อค่ะ
ทั้งคู่เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยสเปิร์มเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่
ไม่ได้มีปัญหานะคะ
ทางภรรยาผมไข่แบบไม่ค่อยสมบูรณ์
นะคะ
ก็เป็นกังวลนิดนึง
สิ่งที่เราพบคุณหมอแล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ คู่ผมไม่ได้อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบมากมาย
ค่ะ
แต่ว่าทีมที่เนี่ยอย่างเนเน่อย่างพี่โออย่างทีมอะไรเงี้ยดูแลดีมาก
ค่ะ เนาะเหมือนครอบครัวเดียวกันเลย
ใช่แล้วอย่างผมไม่ว่าง ผมก็จะมาเก็บน้ำเชื้อก่อน
การติด
แล้วก็ค่อยไปทำงานเขาก็ดูแลภรรยาผมดีมากอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เหมือนเป็นการติดตามกันนะคะ
อะไรเงี้ยครับ
ก็ความในใจของเราเป็นยังไงบ้างคะกับ GFC
เหมือน GFC เป็นครอบครัวเรา เวลาเราไปที่อื่นเราจะรู้สึกแปลกหน้าแต่
ค่ะ ค่ะ
GFC ไม่รู้สึกแปลกหน้าเลยรู้สึกว่า
เหมือน
เป็นญาติเป็นคนที่เราไว้ใจ
อา
มาถึงแล้วเรารู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับ
ค่ะ มาเมื่อไรก็สบายใจทุกครั้ง
GFC อะไรเงี้ย ก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับ
ค่ะ
มีอะไรก็มาปรึกษาที่ GFC ได้เลย ก็ขอให้ GFC นะครับ กิจการรุ่งเรืองแล้วก็มีคนมาแบบใช้บริการเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะมาใช้บริการมาได้เลยครับไว้ใจได้
ค่ะ
อุ่นใจได้ มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับกับ GFC ครับ